กราบสวัสดี เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเนาะบ่อยู่ทั้งพังลาวพังไทยหรือว่าต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Daen สาวเมืองชนคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้แสดงกะสิมาเฮ็ดอันเนาะพี่น้อง มาเฮ็ดข้าวต้มผัดเนาะพี่น้องคือว่ามื้ออื่นกะ เป็น บุญอะเนาะพี่น้อง บุญข้าวสลากเนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อกะเกียมเนาะพี่น้องแสดงกับแม่กะเฮ็ดข้าวต้มผัดเนาะพี่น้อง วังบุญห่อข้าวประดับดินนะเฮ็ดอันนั้นเนาะพี่น้องเฮ็ดขนมมุก บัดนี้เปลี่ยนเนาะพี่น้องเฮ็ดข้าวต้มผัดเนาะ ภาษาเราก็ไปเบิ่งตอน กะเกียมกันเลยเนาะพี่น้อง บัดนี้เราก็สิเอาหมักถั่วเหลืองลงเนาะพี่น้องเกียมหนึ่ง เอาสิหนึ่ง บ่ให้มันเหม็น แล้วเราก็สิมาข้างเนาะ แล้วก็ใส่ผ้าหม้ออัดเนาะพี่น้องบัดนี้ เนาะพี่น้องนี่ก็สิเป็นข้าวต้มเนาะข้าวต้มที่แม่แสดงเพิ่น ต้มไว้แต่เช้าเนาะพี่น้องเพิ่นห่อไว้แต่คืนนี้พู้น แล้วก็มื้ออื่นเช้ามาเพิ่นก็มาต้มเอาเนาะ ตอนนี้ก็สุกไว้ที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง มันคือเรื่องนี่ก็นึ่งสุกเลยพี่น้องแล้วก็สิไปตำมันมันเนาะแม่
ขันเอาก็ได้
คันเอากลับวะ
เออ
อืม
ใส่น้ำตาล
จะแซ่แต่คืนไหมบ่
อ่ะ ใส่กะทิหน่อยหนึ่งเนาะพี่เนาะ
แม่ใส่กะทิหน่อยหนึ่งให้มันหอม
ใส่น้ำตาล
ข้าวนี่เจ้าสิเฮ็ดได้
ขัว
ขัวเนาะพี่น้อง ใส่น้ำตาลอีกบ่นี่กะ
ใส่มันหวาน
อืม นี่มันคนเฮ็ดเนาะพี่น้อง
ขัวเอาน้ำจังแสบมันจังหอม
อืม
ใส่น้ำกะทิเนาะบ่มีมะพร้าว มีสุกเอาให้มาเห็ดปั้นกันเนาะพี่น้อง
ปั่นกันจักคนเฮ็ดนี่
สองคนก็มีสุก
ใส่กะทิได้สบาย
จังบ่ได้เนาะ
มันบ่ยากขูดเนาะแม่เนาะ
มีเตยหอม
แล้วก็สิใส่น้ำเตยหอมนะพี่น้อง แม่แสดงเพิ่นได้ขันแล้ว
จัง
ให้มันเป็นสีเขียวนิดหน่อยนึงแล้วก็หอมอีกเนาะ
แซ่บ
มันแซ่บ เนาะพี่น้อง
กินมะขาม
วันนี้ก็ข้าง เที่ยวคารถนี่ว่าแม่ยามมันไผแม่หมอ
รอบมาได้ใส่หมูเนาะ
เฮ็ดส่ำนี้แล้วพอดีเฮ็ดหลายก็เย็นอันนั้นเนาะ
กินบ่หมด
กินบ่หมดแล้วก็มันบ่มีใบตองเนาะ
เสียของ
แต่เทื่อจะเฮ็ดหั้นแต่ใบตองบ่พอ
แม่น
ห่อใส่ใบตองกล้วยเนาะเนาะ บ่มีมะพร้าวเนาะส่วนนะพอมีมะพร้าวเฮ็ดข้าวต้มตัดกิน
ถ้าเบิ่งตอนนั้นห่อเนาะพี่น้อง
ไปเบิ่งตอนห่อกันเลยเนาะพี่น้อง สิมาคนนะพี่น้อง เอาเถอะ เจ้ากระไดไปห่อได้ไหมเนาะ
อืม
เอาหน่อย มันเหนียวขักเลย
เพิ่นเปลี่ยนเสื้อใหม่
เดี๋ยวสมัยเนาะพี่น้อง มันหอนตอนนะฮะ ออกสาวนี่นุ่งได้อยู่มันมันตอนเขียวแล้วมันหอนเนาะมันเอาฝนตก เสือเนาะจำขอ ล่นเลยนะพี่น้องอย่ามันไหม้ไผ่ไหม้หมอเนาะ ถ้าพี่น้องห้าสีบ่เอาสุกขักไปเลยเนาะ เพราะเขายังสีไปหนึ่งอยู่นะไหมเนาะ เคี่ยวขักเลยเนาะ
ไผ เอาใส่เตยหอม
ใส่เตยหอม เอ้ยเดินทีละที
เฮ็ดห่อบ่ใหญ่
บัดนี้เราก็สิมาห่อเนาะพี่น้อง เฮ็ดห่อบ่ใหญ่เนาะ สิได้บ่ได้เคยห่อได้ขนมมันเคยห่อแต่ขนมมกเนาะพี่น้อง
มันก็ห่อบ่ได้ยากเนาะพี่น้อง ข้าวต้มผัด เช่นถั่วเหลือง
ง่ายได้เนี่ยมันบ่คือมะพร้าวเนาะ มะพร้าวต้องได้เจียวเนาะ อันนี้มีแต่นึ่งซื่อๆแช่แล้วก็มานึ่งนึ่งแล้วก็มาใส่น้ำตาลแล้วก็ จะขันบ่
เอาเอาบ่วงเนียนเอา
อืม
มาเด้อมาห่อนำกันอุ้ยแบะ อยู่ก็กลางทาง
ห่อแล้วก็บิดลงสิมันยาวๆ
ตัวได้ห่อใหญ่ก็กินเอง
ห่อหน่อยก็ไว้ใส่บาตรเนาะพี่น้อง
ห่อน้อยก็ไว้ใส่บาตร
บุญอันนั้นเนาะพี่น้อง <laughs> บุญห่อข้าวสลากเนาะพี่น้องบุญตัวนี้ยายข้าวตอนเพลเนาะพี่น้อง เฮ็ด
อาจจะเพิ่นสิเฮ็ดคาบเดียว
เฮ็ดขับเดียวบ่ แต่เทื่อเฮ็ดสองขาเนาะพี่น้องแต่อันนี้มันเป็นช่วงโควิดเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยเฮ็ดขาบเดียว นี่พี่น้อง ห่อได้ห่อหนึ่งเลย
แล้วเราก็ได้ห่อเดียว
ได้อยู่บ่ซาวโคมอันนี้ใจคือว่าน้อยเดียว
จะได้บ่พอก็
ถ้าใจบ่พอก็ใส่แต่ข้าว
ให้แสดงกิน ให้แสดงกิน ใจก็เอาลงนี่แน่เนาะ อย่างนี้บ่พอ
ย่าพี่น้องเฮ็ดจั่งซี้นี่ ดึงแน่นๆ
ประเพณีเนาะพี่น้องยามบุญแหละเพิ่นเฮ็ดห่อข้าวต้ม ข้าวนมเนาะ
แต่บุญนี่เขาหอแบบบุญแบบบุญแบบเข้างานต่างๆฮะ เขาก็สิบ่อยากเฮ็ดปานใดเนาะ
อือผู้เฮ็ดก็เฮ็ดผู้บ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ด
หากส่วนหลายบุญอันนี้แต่ละเฮือนนี่ต้องได้เฮ็ดเด้อ อือก็เป็นจั่งซี้
คันบ่เฮ็ดก็บ่แล้วแหม
อือ อื้อแตกแม่
แต่ก็เอาออก ป้าเมียนอยู่โต๊ะ เพราะว่ามื้อนี้หนึ่งสิหวด
หนึ่งใส่หวดนะพี่น้อง
ซึ่งป้าเพิ่นนึ่งขนมก่อน ซึ่งป้าเนาะเอามากอะ ป้าค่าหนึ่งก็เลยนึ่งสิหวด
แต่สิบ่รอดอีเมลได้เท่าได้หอเลย
ถ้า เอฟ ซี อยากมายามแสดง อยากกินกระต้มผัด แสดงสิเฮ็ดให้กิน ถ้าโควิดเซา เฮ็ดเป็นบ่แสดง
พอได้อยู่
ใส่เตยหอมพี่น้องหอมหอม
โตขนมมกหาอยากแต่อันนะ เฮ็ดใจนำแม่เนาะ เราก็สิมาจัดใส่นี่เนาะพี่น้อง ให้มันเต็มอันนี้ก็สิเอาไปนึ่งเนาะพี่น้อง
สิมาซีมเบิ่งบ่
อืม
ตอนนี้น้ำลายเริ่มออกแล้ว
อืม
หิวแห้ง
บัดนี้เราก็สิมานึ่งเนาะพี่น้อง
ใส่ผ้าหมอเด้
นี่ก็พอหมออัน อีกประมาณสิบห้านาทีเราก็สิปรุงเนาะพี่น้อง
มาซีมเบิ่ง
มาซิมเบิ่งเนาะ
ไฟผมกำลังลุกเนาะพี่น้อง นี่ ห่อตื่มอีกเนาะพี่น้องมันบ่แล้ว
ห่อเต็มเนาะพี่น้อง บัดนี้เราก็สิมาเฮ็ดข้าวต้ม ผัดกินนะพี่น้อง
ซีม
ซีมนะพี่น้อง
ซีมโคมหนึ่ง
คมหนึ่ง
ที่ขากระต้มผัดดิ
กินตากินตา กินทากระต้มผัดเนาะพี่น้อง เฮ็ดบ่หลายเฮ็ดเดี๋ยวสิกินบ่หมดกินข้าวลงได้นี่ มันสิอิ่มก่อน
เจ้าว่าห่อกระต้มลายบ่ จีกนี่เขาจะจีแน่นั้น แกะนี่ต้องแกะข้าวต้มแบบนี้
แกะได้
นี่นี่ นี่วิธีแกะข้าวต้มเนาะพี่น้องมันสิจีคือเสด็จ
แกะไปก็ได้ก็คือหอมไปเลยสิ
เอาช้อน ถ้าบ่ช้อนมัน บ่อยากสุก
เออหงายนะจ๊ะ
น่ะจะได้สิเป็นแม่เนาะพี่น้อง
นี่ค่ะอันน้ำตาลลง มักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายเอาขาวลงแล้วก็จะเป็นเกลือ ผักก็ไปขูดอ่ะจุดอาศัยโดยเฉพาะ
ลดความอ้วนบ่
ไม่ได้ลดความอ้วนค่ะ
โนซีมบ่
ส่งคนอ้วนอืมจะได้ละน้ำตาล
ห่อบ่ได้เฮ็ดห่อใหญ่ห่อน้อยๆ
อืมค่ะ แค่ว่ามันเจอน้ำตาลก็บอกค่ะ มัน
มันนะมะพร้าวหาวก็แซ่บแหละ
นี่แก่เนาะ
เผาอันนะกาบเรื่องก็บ่อยากสิ
ยิ่งแก่ยิ่งมันหรอกค่ะ
แบะยังไปเวียนเวียนอยู่ในทาง
กล้วยยักษ์สม หน่อย
จำบ่มาคาม
ซูซีกันอยู่ได้ไง
กล้วยคู่มือนี่ก็เจ้าบ่มอันนะ
เขาจะตัดมาบ่มแล้วเนาะ เหมือนเขาเหมือนมันสู้ข้าวเครือเนาะ
เกลือมาเกลือยวะ เขาบอกก็บ่ถือนะพี่น้องว่ามาเกลือ มากล้วยอะนะ บ่อยากแก่ไปนะ
ตอนนี้ก็สุกแล้วนะพี่น้องเขาก็สิไปทอดแล้วก็สิไปซีมเนาะ นี่พี่น้องตอนนี้ก็สุกไปเทียมหัวเลย เราก็สิมาแกะแล้วก็เกียมซีม แกะไว้ไหมดิ ตอนนี้แกะแกะนะเนาะให้มันเศร้าหอนหน่อยหนึ่งแกะซีซีม กี่ข้าวต้มตัดออกได้ กี่ข้าวต้มผัดต่อ แซ่บปะ ยังหอม หอมมัน หอม หอมเลย มันยังหอมนะพี่น้องเพราะว่าห้างกระโปรงออกได้นี่ หอม ฮอด นะพี่น้อง ตอนนี้ก็อิ่มเนาะเพราะว่ากินข้าววังได้นะพี่น้องนะครับกินข้าวต้มตัดแล้วก็มากินข้าวต้มผัดแล้วมันก็อิ่มนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวแดนเมืองชนนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย